สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณครูถามนักเรียนว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัม คุณครูเชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่จะตอบครูได้นะครับว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม แต่ถ้าคุณครูถามว่า 2,500 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัม นักเรียนจะตอบคุณครูได้ไหมครับ ใช่แล้วครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย นักเรียนจะสามารถเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัมได้ครับ เนื้อหาเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยครับ นักเรียนเห็นเครื่องชั่งนี้ไหมครับ ครูกำลังชั่งอะไรอยู่ครับนักเรียน ใช่แล้วครับ มีข้าวสารอยู่1ถุงครับ เป็นถุงเล็กๆ นักเรียนสังเกตนะครับ เมื่อวางข้าวสารบนเครื่องชั่งสปริงนี้แล้ว เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลข0ไปที่ ขีดใช่ไหมฮะ1ขีดนะครับ เคลื่อนที่ไป1ช่องนะครับ เราสามารถอ่านน้ำหนักของข้าวสารถุงนี้ได้กี่กรัมครับนักเรียน 100 กรัมนั่นเองครับ เพราะเข็มเคลื่อนที่มา1ช่องนะครับ คุณครูให้นักเรียนสังเกตแผนภาพนี้ครับ แถบสีแดงๆนะครับ กินพื้นที่ 1 ช่องเล็กๆนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ จากตัวเลข0จนถึงตัวเลข1นะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่ช่องครับนักเรียน มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด10ช่องเท่าๆกันนะครับ นักเรียน นะครับ จาก0ถึง1นะครับ แล้วก็จาก1ถึง2ก็แบ่งเป็น10ช่องเท่าๆกันเหมือนกันครับนักเรียน จาก2ถึง3ก็แบ่งเป็น10ช่องเช่นเดียวกันครับ นะครับ นักเรียนสังเกตครับ แถบสีแดง ที่นักเรียนเห็นนี้นะครับ กินพื้นที่เท่ากับ1ช่องนะครับ แสดงน้ำหนัก100กรัมเช่นเดียวกันครับนักเรียน ถ้าคุณครูเพิ่มถุงข้าวสารลงบนเครื่องชั่งสปริงอีก1ถุงครับนักเรียน เป็นแบบนี้ครับ จะสังเกตนะครับ เข็มชี้น้ำหนักบนเครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่มาอีก1ช่อง รวมเป็นเคลื่อนที่มา2ช่องจากตัวเลข0แสดงน้ำหนักอะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ ข้าวสาร2ถุงมีน้ำหนักเท่ากับ200กรัมนั่นเอง นักเรียนสังเกตที่แถบสีแดงครับ แถบสีแดงก็ยาวเพิ่มมาอีก1ช่องเช่นเดียวกันนะครับ แถบสีแดงนี้ก็แสดงน้ำหนักของข้าวสาร2ถุงนี้ครับนักเรียน แสดงน้ำหนัก200กรัมเช่นเดียวกัน และถ้าคุณครูเพิ่มถุงข้าวสารเข้าไปอีก1ถุงแล้วครับ เข็มชี้น้ำหนักก็เคลื่อนเพิ่มไปอีก 1 ช่องนะครับรวมเคลื่อนที่ไป 3 ช่องแล้วครับนักเรียนจากตัวเลข 0 เราอ่านน้ำหนักได้เป็น 300 กรัม นักเรียนสังเกตที่แถบสีแดงครับความยาวก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเป็น 3 ช่องเล็กๆ แถบสีแดงนี้ก็แสดงน้ำหนัก 300 กรัม เช่นเดียวกันครับนักเรียน คุณครูไม่มีถุงข้าวสารเพิ่มลงบนเครื่องชั่งสปริงแล้วนะครับแต่นักเรียนสังเกตที่แผนภาพครับแถบสีแดงของเรายาวเพิ่มมาอีก 1 ช่องเป็น 4 ช่องแล้วครับนักเรียน ลองทายสิครับแถบสีแดงนี้แสดงน้ำหนักเท่าไหร่ครับนักเรียน ใช่แล้วครับแสดงน้ำหนัก 400 กรัมนั่นเอง และถ้าเพิ่มความยาวของแถบไปเป็น 5 ช่องแบบนี้ ก็จะแสดงน้ำหนัก 500 กรัมครับนักเรียน สังเกตนะครับ แถบสีแดงมีความยาวตรงกับตัวเลข 500 ตัวเลข 500 นี้คือ 500 กรัมครับนักเรียน เอ๊ะคุณครูรู้ได้ยังไงว่า 500 กรัมท่านนักเรียนสังเกตครับ ตัวเลขที่อยู่ด้านล่าง 0 500 1,000 1,500 2,000 2,500 3,000 มีหน่วยนะฮะที่บอกน้ำหนักอยู่ครับว่าเป็นกจุดกจุดเป็นชื่อย่อของหน่วยน้ำหนักอะไรครับ กรัมนั่นเอง ถูกต้องครับเก่งมากนะครับขณะนี้แถบสีแดงของคุณครูยาวไปถึง 5 ช่อง แสดงน้ำหนัก 500 กรัมแล้วครับนักเรียน ถ้าคุณครูเพิ่มอีกแล้วครับ เพิ่มความยาวของแถบสีแดงเป็น 6 ช่องอย่างนี้ แน่นอนครับแถบสีแดงนี้ก็แสดงน้ำหนัก 600 กรัม ถูกต้องไหมครับ เพิ่มทีละ 100 กรัม แถบสีแดงของเรายาวเท่ากับ 10 ช่องเล็ก ๆ แล้วครับนักเรียน แสดงน้ำหนักอะไรครับ จาก 900 เพิ่มอีก 100 ก็เป็น 1,000 กรัมนั่นเอง 1,000 กรัมของเราเท่ากับกี่กิโลกรัมครับนักเรียน ถูกต้องครับ 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม นักเรียนสังเกตครับแถบสีแดงของเรามีความยาวตรงกับตัวเลข 1 นะครับ 1 ตรงนี้คือ 1 กิโลกรัมนั่นเอง รู้ได้ยังไงครับนักเรียน สังเกตครับตัวเลขด้านบนเริ่มจาก 0 1 2 3 และมีหน่วยกำกับเป็นกกจุด เป็นชื่อย่อของหน่วยน้ำหนักคือกิโลกรัมนั่นเองครับนักเรียน ถ้าครูเพิ่มแถบความยาวลงไปอีกครับนักเรียน ความยาว 1 ช่องแสดงน้ำหนัก 100 กรัมใช่ไหมครับ นี่เลยตัวเลข 1 มา 1 ช่อง ก็แสดงว่าแถบสีแดงของเราแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัม 100 กรัมนั่นเอง สามารถบอกเป็นกรัมได้เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน 1,100 กรัมนั่นเองครับนักเรียน นักเรียนสามารถดูแผนภาพนี้แล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูจะทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับ นักเรียนดูเงาะที่อยู่บนเครื่องชั่งสปริงของเราครับ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลข 0 มาอยู่ที่ตัวเลข 1 นั่นก็คือเงาะของเราหนัก 1 กิโลกรัมนั่นเอง หรือนักเรียนก็สามารถบอกหน่วยเป็นกรัมได้ว่าเงาะของเรามีน้ำหนัก 1,000 กรัมนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนดูแถบสีแดงของเราครับ แถบสีแดงของเราแน่นอนที่สุดครับ ก็ต้องยาวไปจนถึงตัวเลข 1 ซึ่งแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัม หรือยาวมาจนถึงตัวเลข 1,000 ซึ่งแสดงน้ำหนัก 1,000 กรัมนั่นเอง ไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับนักเรียน แตงโมของเราครับ มีแตงโมอยู่บนเครื่องชั่ง 2 ลูกครับนักเรียน นักเรียนก็จะเห็นบนเครื่องชั่งสปริงนะครับ เข็มเคลื่อนจากตัวเลข 0 มาที่ตัวเลข 2 นั่นก็คือแตงโมของเราหนัก 2 กิโลกรัมนั่นเอง แล้ว 2 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมครับนักเรียน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ดังนั้น 2 กิโลกรัมก็ต้องเท่ากับ 2,000 กรัมนั่นเอง ดูที่แถบสีเขียวของเราครับนักเรียน ในแผนภาพเห็นไหมครับ แถบสีเขียวของเราก็จะยาวไปจนถึงตัวเลข 2 ซึ่งแสดงน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หรือยาวมาจนถึงตัวเลข 2,000 ซึ่งแสดงน้ำหนักเป็นกรัมนั่นเอง สรุปว่าแตงโม หนัก 2 กิโลกรัม หรือแตงโมหนัก 2,000 กรัมนั่นเองครับนักเรียน เก่งมากครับ เอาละครูจะมีบททดสอบที่ยากขึ้นไปอีกนะครับนักเรียนเราไปดูกันครับ ในแผนภาพของเราเป็นการแสดงน้ำหนักของ มะละกอกับ ขนุนใช่ไหมครับนักเรียน มาดูที่มะละกอก่อนครับ มะละกอของเราหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับนักเรียน นักเรียนสังเกตที่แผนภาพของเราครับ ตัวเลขด้านบน แสดงน้ำหนักเป็นกิโลกรัม สังเกตที่หน่วยกกจุดใช่ไหมครับ ตัวเลขด้านล่างของเราแสดงน้ำหนักเป็นกรัม สังเกตที่กจุด ถูกต้องไหมครับ แถบสีเขียวของเราซึ่งแสดงน้ำหนักของมะละกอยาวเลยตัวเลข1ไป2ช่อง ก็แสดงว่ามะละกอของเราหนัก 1 กิโลกรัม 200 กรัมนั่นเองครับ ถ้าถามว่าหนักกี่กรัม นักเรียนก็ดูตัวเลขด้านล่างเลยครับ เลยตัวเลข 1,000 มา 2 ช่อง ก็แสดงว่า มีน้ำหนักเท่ากับ 1,000 กรัมกับอีก 200 กรัม นั่นก็คือมะละกอของเราหนัก 1,200 กรัมนั่นเองครับ เอาละเราไปดูน้ำหนักของขนุนกันบ้าง ขนุนของเรา หนักกว่ามะละกอใช่ไหมครับนักเรียน สังเกตนะแถบที่แสดงน้ำหนักของขนุนยาวกว่าแถบที่แสดงน้ำหนักของมะละกอ เอ๊ะแล้วขนุนหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับนักเรียน สังเกตครับ ครูถามว่ากี่กิโลกรัมกี่กรัมก็ต้องดูตัวเลขด้านบนถูกไหมครับ เลยตัวเลข2ไปกี่ช่องครับนักเรียน เลยตัวเลข2ไป7ช่อง 7 ช่องก็คือ700 กรัม แสดงว่าขนุนของเราหนัก 2 กิโลกรัม 700 กรัมนั่นเองครับ และถ้าครูถามว่าขนุนหนักกี่กรัมล่ะครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ครูถามว่าหนักกี่กรัม นักเรียนก็ดูตัวเลขด้านล่างเลย เลยตัวเลข 2,000 ไป 7 ช่อง เอ๊ะมี 2,500 ด้วยครับนักเรียน เรานับจาก 2,500 นับต่อจาก 2,500 ดีไหมครับ เลยจาก 2,500 ไป 2 ช่อง 2,500 2,600 2,700 แสดงว่าขนุนของเราหนัก 2,700 กรัมนั่นเองครับนักเรียน เราไปฝึกทำอีกสักหนึ่งข้อนะครับนักเรียน โจทย์บอกว่าให้บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม และบอกน้ำหนักเป็นกรัมครับนักเรียน เรามาดูน้ำหนักของปลาสวายก่อนครับ ปลาสวายหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับ ถ้าถามว่ากี่กิโลกรัมกี่กรัม เราก็ดูจากตัวเลขด้านบนเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ปลาสวายของเรานะครับ แถบสีส้มยาวเลยตัวเลข1ไป 1 2 3 4 5 ยาวเลยตัวเลข1ไป 5 ช่องนะครับ ก็แสดงว่าปลาสวายของเราหนัก 1 กิโลกรัม 500 กรัมนั่นเอง หรือถ้าบอกน้ำหนักเป็นกรัม ทำยังไงครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราก็ดูจากตัวเลขด้านล่าง ซึ่งบอกน้ำหนักเป็นกรัม แถบสีส้มของเราครับ ยาว มาตรงกับตัวเลขอะไรครับนักเรียน ตรงกับตัวเลข 1,500 พอดีเลย ก็แสดงว่าปลาสวายของเราหนัก 1,500 กรัม ไปดูปลากระพงกันบ้างครับนักเรียน ปลากระพงของเรา มีน้ำหนักมากกว่าปลาสวายนะครับ ครูรู้ได้ยังไงครับ ก็แถบสีฟ้าซึ่งแสดงน้ำหนักยาวกว่าแถบสีส้มนั่นเองนะครับ และปลากระพงหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับนักเรียน ก็ เลยตัวเลข 2 มา 2 ช่องอย่างนี้ ก็แสดงว่าปลากระพงของเราหนัก 2 กิโลกรัม 200 กรัมนั่นเอง แล้วปลากระพงหนักกี่กรัมครับนักเรียน ถ้าถามเป็นกรัมก็ดูตัวเลขด้านล่างครับ เลยตัวเลข 2,000 ไป 2 ช่องครับ 2,000 กับอีก 200 กรัม ก็เป็น 2,200 กรัม ทีนี้ครูมีอะไรจะให้นักเรียนได้ ทำอีกครับ อันนี้ครับนักเรียนเป็นแบบฝึกเพิ่มเติมอีก1แบบฝึกครับ ดูที่เงาะก่อนนะครับ เงาะของเราหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับนักเรียน แถบสีแดงแสดงน้ำหนักของเงาะยาวมากเลยนะครับนักเรียน ยาวไปตรงกับตัวเลข 3 ของเราที่อยู่ด้านบน ซึ่งแสดงน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ตอบได้เลยไหมครับ เก่งมากครับ ตอบได้ว่าเงาะของเราหนัก 3 กิโลกรัมนั่นเอง แล้วหนักกี่กรัมครับนักเรียน ไม่ยากเลย ก็ดูว่าแถบสีแดงของเรายาวตรงกับตัวเลขอะไรครับ ยาวตรงกับตัวเลข 3,000 ซึ่งแสดงน้ำหนักเป็นกรัมนะครับ สรุปว่าเงาะของเราหนัก 3,000 กรัม ไปดูมะม่วงบ้างครับนักเรียน มะม่วงน้ำหนักน้อยที่สุดเพราะว่าแถบของเขาสั้นกว่าอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นน้ำหนักที่น้อยที่สุดนั่นเองแล้วมะม่วงหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับ นักเรียนดูครับ แถบสีเหลืองของเรายาวไปจนถึงตัวเลข 2 ตรงกับตัวเลข 2 พอดีเลยนะครับ ก็แสดงว่ามะม่วงของเราหนัก 2 กิโลกรัมนั่นเอง และหนักกี่กรัมครับ ตรงกับตัวเลข 2,000 ก็แสดงว่ามะม่วงของเราหนัก 2,000 กรัมนั่นเอง ไปดูน้ำหนักของแตงโมกันบ้าง แตงโมของเรา หนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับนักเรียน ยาวเลยตัวเลข 2 ไปกี่ช่องครับ 1 2 3 4 5 เลยตัวเลข 2 ไป 5 ช่อง ก็แสดงว่าแตงโมของเราหนัก 2 กิโลกรัม 500 กรัมนั่นเอง แล้วหนักกี่กรัมครับนักเรียน 2,500 กรัม คำถามครับนักเรียน 1 กิโลกรัม 500 กรัม เท่ากับกี่กรัม นักเรียนทราบแล้วว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม เราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักกิโลกรัมกับกรัมใช่ไหมครับ นักเรียนทราบว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม ดังนั้น เราจะได้ว่า 1 กิโลกรัม 500 กรัม ก็เท่ากับ 1,000 บวกกับ 500 เท่ากับ 1,500 กรัมนั่นเอง ยากไหมครับ ไม่ยากเลย ถึงแม้จะไม่มีแผนภาพ นักเรียนก็สามารถใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักกิโลกรัมกับกรัมได้ 8 กิโลกรัม 90 กรัม เท่ากับกี่กรัม 8 กิโลกรัม ก็ต้องเท่ากับ 8,000 กรัม ถูกไหมครับนักเรียน ก็นำ 8,000 กรัม รวมกับ 90 กรัม ก็จะได้เป็น 8,090 กรัม คุณครูถามกลับว่า 2,200 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัม แน่นอนครับนักเรียน เราก็ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักกิโลกรัมกับกรัมช่วยนะครับในการเปลี่ยนหน่วย 2,200 กรัม เท่ากับ 2,000 กับอีก 200 ใช่ไหมครับ 2,200 จำนวนเต็มพันก็คือ 2,000 กับ 200 แล้วเราก็รู้ด้วยว่าน้ำหนัก 1,000 กรัม เท่ากับน้ำหนัก 1 กิโลกรัม 2,000 กรัม ก็ต้องเท่ากับ 2 กิโลกรัม น้ำหนัก 2,200 กรัม ก็ต้องเท่ากับน้ำหนัก 2 กิโลกรัม 200 กรัมนั่นเองครับ ครูถามว่า 5,780 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัม นักเรียนสังเกตตัวเลขนี้ก่อนครับ 5,780 ประกอบไปด้วย 5,000 กับอีก 780 ทีนี้เรารู้ว่า 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม 5,000 กรัม ก็ต้องเท่ากับน้ำหนัก 5 กิโลกรัม 5,780 กรัม ก็เท่ากับน้ำหนัก 5 กิโลกรัม 780 กรัมนั่นเอง ยากไหมครับนักเรียน ไม่ยากนะครับ เพื่อ ฝึกความชำนาญนะครับ ให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครูมีแบบฝึกให้นักเรียนได้ฝึกทำครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อ บอกน้ำหนักเป็นกรัม ให้บอกน้ำหนักเป็นกรัมนะครับ ข้อที่ 1 5 กิโลกรัม 15 กรัม เท่ากับกี่กรัม ข้อที่ 2 7 กิโลกรัม 910 กรัม เท่ากับกี่กรัม ข้อที่ 1 ก่อนนะครับนักเรียน 5 กิโลกรัม 15 กรัม เท่ากับกี่กรัม ทำอย่างไรดีครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ใช่ไหมครับ 5 กิโลกรัมก็ต้องเท่ากับ 5,000 กรัมนั่นเอง จึงตอบได้ว่า 5 กิโลกรัม 15 กรัม เท่ากับ 5,015 กรัมนั่นเอง ไปดูข้อที่ 2 ครับนักเรียน ถามว่า 7 กิโลกรัม 910 กรัม เท่ากับกี่กรัม แน่นอนที่สุดครับ 7 กิโลกรัมก็ต้องเท่ากับ 7,000 กรัมนั่นเอง ทีนี้เราก็ตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่า 7 กิโลกรัม 910 กรัม เท่ากับกี่กรัม ก็ทำยังไงครับ ก็นำ 7,000 บวกกับ 910 ได้เป็น 7,910 กรัมนั่นเองครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครูมีแบบฝึกให้นักเรียนได้ฝึกเพิ่มเติมอีกนะครับ คราวนี้ให้นักเรียนฝึกบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม เราเริ่มจากข้อที่ 1 ก่อนเลยนะครับ 3,200 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัม นักเรียนสังเกต 3,209 กรัมนะครับ ประกอบไปด้วยจำนวนเต็มพันใดครับ ก็คือ 3,000 กับอีก 209 นะครับ 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 3,000 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมครับนักเรียน 3 กิโลกรัมนะครับ อันนี้คุณครูไล่ให้นักเรียนดูนะครับ 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 2,000 กรัมก็ต้องเท่ากับ 2 กิโลกรัม 3,000 กรัมก็ต้องเท่ากับ 3 กิโลกรัมนั่นเอง ตอบได้หรือยังครับ 3,209 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัม แน่นอนครับ 3,209 กรัม ก็ต้องเท่ากับ 3 กิโลกรัม 209 กรัมนั่นเอง ไปดูข้อ 2 กันเลยครับ 7,070 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัม ทำอย่างไรครับนักเรียน ก็มาดูที่ 7,070 ก่อนใช่ไหมครับ ประกอบไปด้วย 7,000 กับอีก 70 เราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักกรัมกับกิโลกรัม 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 7,000 กรัมก็ต้องเท่ากับน้ำหนัก 7 กิโลกรัมนั่นเอง ตอบได้แล้วใช่ไหมครับนักเรียน 7,070 กรัม จึงเท่ากับ 7 กิโลกรัม 70 กรัมนั่นเอง เอาละ มาถึงตอนสุดท้ายนะครับ ในช่วงสุดท้ายครูก็จะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันครับ เราได้เรียนรู้อะไรกันไปครับนักเรียน ใช่แล้วครับ การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นกิโลกรัมและกรัม หรือบอกเป็นกรัมก็ได้นะครับนักเรียน โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม อย่างเช่น 5 กิโลกรัม 15 กรัม เราสามารถบอกน้ำหนักเป็นกรัมได้เป็น 5,015 กรัม หรือ 3,209 กรัม เราสามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมได้ โดยสามารถบอกได้เป็น 3 กิโลกรัม 209 กรัม เราสามารถทำอย่างนี้ได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักกิโลกรัมและกรัมใช่ไหมครับ ที่ว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียนทุกคน อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ